สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จะเป็นด้วยเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เป็นเรื่องของสิ่งรอบตัวเรานะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ the environment สิ่งรอบตัวเรามีทั้งสิ่งที่มีชีวิต แล้วก็ไม่มีชีวิตนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตมีทั้งพืชและสัตว์ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เมื่อสำรวจบริเวณบ้าน เราจะพบสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและก็สัตว์เลยค่ะค่ะนักเรียนเรามาดูกันก่อนนะคะ สิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชที่ teacher ยกมาให้จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ชนิดนะคะ ชนิดที่ 1 คือกุหลาบ ต่อมาค่ะ บัว และชนิดต่อไปชนิดที่ 3 นะคะ ก็คือมะพร้าวนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ สัตว์ที่เชอร์ยกตัวอย่างมาจะมีทั้งหมด 3 ชนิดนะคะ ได้แก่ ไก่ เสือ แล้วก็ฉลามค่ะค่ะนักเรียนเราก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนรู้แล้วนะคะ teacher มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ โดยการสังเกตภาพแล้วก็ระบุชื่อว่าเป็นพืชหรือว่าเป็นสัตว์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัด รูปที่ 1 นะคะ เป็นพืชนะคะ พืชรูปที่ 1 นี้อะไร รูปที่ 2 ค่ะ คือพืชอะไร ต่อไปเลยนะคะต่อไปค่ะ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ จะมีทั้งหมด 2 ชนิดนะคะ นักเรียนดูนะคะ รูปภาพที่ 1 รูปอะไร และรูปภาพที่ 2 คือรูปอะไรค่ะ กอดกันแน่นเชียวนะคะ นักเรียนคิดแล้วใช่ไหมคะ มีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมกันเลย เฉลยค่ะค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ สิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชภาพที่ 1 มะขาม ภาพที่ 2 ค่ะ สวยๆแบบนี้ ทานตะวันนั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็จะไปดูสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ค่ะ นักเรียนอยากทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าคำตอบของตัวเองจะถูกไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เฉลยค่ะ ภาพที่ 1 ตัวอะไรคะ จิ้งหรีดนั่นเองค่ะภาพที่ 2 ลิงค่ะ นักเรียนคนไหนตอบถูกหมดทุกข้อ เยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะนักเรียนก็จบไปแล้วนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่1มีนักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจไหมคะ teacher ว่าเด็กนักเรียนทุกคนต้องเข้าใจแน่เลยเรื่องสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและก็สัตว์ สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูมีเกมมาฝากนักเรียนชื่อว่าเกมภาษาพาเพลิน เกมที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือ เกมคำใดคู่กัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ข้อที่1เข็มคู่กับอะไรครับระหว่างกอไก่ผ้าขอไข่ด้ายคอควายจักรงองูปัก หมดเวลานะครับเข็มคู่กับขอไข่ด้าย ข้อที่2สแตมป์คู่กับอะไรกอไก่ผู้ส่งขอไข่ผู้รับคอควายจดหมายงองูไปรษณีย์ หมดเวลานะครับสแตมป์คู่กับจดหมาย ข้อที่3เสื้อคู่กับอะไรกอไก่รองเท้าขอไข่กระโปรงคอควายถุงเท้างองูกระเป๋า หมดเวลานะครับเฉลยคือขอไข่เสื้อคู่กับกระโปรง ข้อที่4นักโทษคู่กับอะไรกอไก่ตำรวจขอไข่ศาลคอควายคุกงองูโรงพัก หมดเวลานะครับนักโทษคู่กับคุก ข้อที่5นางนพมาศคู่กับอะไรกอไก่สงกรานต์ขอไข่ปีใหม่คอควายเข้าพรรษางองูลอยกระทง หมดเวลานะครับเฉลยคือข้ององูลอยกระทง ข้อที่6ดวงดาวคู่กับอะไรกอไก่ต้นไม้ขอไข่สายฝนคอควายดวงตะวันงองูดวงจันทร์ หมดเวลานะครับดวงดาวคู่กับดวงจันทร์ ข้อที่7สายลมคู่กับอะไรกอไก่แสงแดดขอไข่น้ำฝนคอควายต้นหญ้างองูดอกไม้ หมดเวลานะครับสายลมคู่กับแสงแดด ข้อที่8ช้อนคู่กับอะไรกอไก่ตะเกียบขอไข่จานคอควายส้อมงองูแก้วน้ำ หมดเวลานะครับ ช้อนคู่กับส้อม ข้อที่ 9 แว่นตาคู่กับอะไรกอไก่ลมขอไข่แดดคอควายหน้างองูสายตา หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้ององูสายตา ข้อที่ 10 สมุดคู่กับอะไรกอไก่เทียนไขขอไข่ยางลบคอควายหนังสืององูกระเป๋า หมดเวลานะครับ เฉลยคือสมุดคู่กับหนังสือ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ทำกันได้คนละกี่ข้อ แล้วพบกันใหม่ในภาษาพาเพลินครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Hello students, how are you today? Our subject for today is science. Again, say science. Now let's spell science. S C I E N C E. Science. For Unit 1, we will be talking about living and non-living things. Again, let us read living and non-living things. Do you know what are living and non-living things? Do you have any idea? Now, let us first read and spell the words to learn. First word is living. Next, non-living. Third word is thing. Human. Alive. And last, grow. Again, let us read the words. Living. Non-living. Thing. Human. Alive. Grow.
Now, we will read and spell the words one by one. First word is living. Let's spell living. L-I-V-I-N-G. Living. Non-living. Let's spell non-living. N O N L I V I N G. Non-living. Thing. Let's spell thing. T H I N G. Thing. Human. Let's spell human. H U M A N. Human. Alive. Let's spell alive. A L I V E. Alive. Grow. Let's spell grow. G R O W. Grow. Now, let us review all the words. First word is living. Second word is non-living. Third word is thing. Fourth word is human. Fifth word is alive. And the last word is grow. Now, that is all for today, and see you again next time.